สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม ARK Survival EP ที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของทุยอันนี้ก็เป็นบ้านของผมเองแหละนะนี่เป็นด้านหลังเราพาไปเปิด เป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า นี่ด้านหน้านี่หน้าบ้าน มีแพด้วยครับแพมานะ เอาไว้ขี่ไปเก็บ airdrop ผมไปเก็บ airdrop มาหลายอันแล้วจะมี airdrop อันนึงที่มัน drop ข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่เลยเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยส่วนชั้นบนพาไปดูชั้นบนชั้นบนผมจะเอาคิดว่าจะเอาไว้เก็บของนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตัดไม้มาเพิ่มน่าจะนานอยู่อะเพราะมันเยอะโอเควันนี้ผมจะมาจับไดโนเสาร์กันฮะสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีไอ้นี่ยาสลบนะที่ทำก็ง่ายๆเลยก็คือเอาไอ้บลูเบอร์รี่ใช่ไหมเขาเรียกบลูเบอร์รี่ไหมสีม่วงๆสีดำอะ แล้วก็เนื้อเน่ามา ในนี้นะ นี่เลยวิธีทำง่ายๆโอเคเราจำเป็นที่จะต้องผมจะเอาไปสัก10 อันพอไหมวะถ้าเอาไปเยอะกลัวเราตายแล้วมันหายหมดเลยโอเคไปประมาณนี้แหละงั้นนะ มันจะเป็นที่จะต้องเตรียมเนื้อไปด้วยนะแต่ผมกลัวเนื้อเน่าอ่ะผมจะเอาลูกดอกธนูไป10 อันนี่แหละ ลูกดอกยาสลบนะก็ต้องเอามาผสมใส่กับไอเนี่ยทีหนึ่ง ผมไปเตรียมเนื้อเน่าไปสัก2 อันก่อนแล้วกัน ผมจะไปจับนกก่อนนะตัวแรกนกมันเป็นนกบินอะนกบินไดโนเสาร์บิน มันจะชอบลงมาเดินอยู่แถวนี้อยู่ผมเห็นฝั่งนู้นก็มีนู่นไง แม่บินอยู่อะ แล้วผมจะไปจับทีเล็กอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าด่านนี้มันมีหรือเปล่าทีเล็กผมยังไม่เจอเลยนะแต่เราจะต้องไปจับไอ้นกตัวนั้นก่อนโอเคผมจะขี่แพนี่นะไป เฮ้ย ชิบหายแล้วลืมแป๊บนึงถ้าเราจะจับนกเราต้องมีอีกอันนึงกลับไปเอากันลืมไม่ได้ไงเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะอันนี้นี่อันนี้ขาดไม่ได้ถ้าเราไม่จับมันไว้เนี่ยนกมันจะบินหนีนะแล้วเราก็จะไม่ได้ ทำไมมันไม่ลงมาเดินเลยวะเนี่ยมันบินอยู่บนฟ้าต้องรอมันลงมาพื้นก่อนนะไม่อยากไปไกลอ่ะถ้าไปไกลบ้านแล้วของหมดมันจะลำบาก ที่กูไม่จับเนี่ยมึงเห็นเต็มเลยนะเวลาไม่จับเนี่ยมันเดินแบบเดินอยู่เนี่ยเลยหน้าบ้าน แต่ผมไปเดินไปดูฝั่งโน้นนะกลัวเนื้อเน่าอ่ะ พี่นี่ไงฝั่งนี้เต็มเลยวะตัวนี้ก็บินตัวนู้นอ่ะกำลังบินเฮ้ยไอตัวนี้ลงจอดแล้วลงจอดแล้วต้องเร็วต้องเร็วเลข7เลข7ต้องเวียง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บไม่ เลขไหนวะเลข5เลข5เร็วเร็วดิ กี่นัดวะสลบเอ้ยสลบแล้วโอ้โอ้ กดไหนอันไหนชิบหายแล้วไงนี่อันนี้ เอาเนื้อไปเพื่อนเอาเนื้อไปเพื่อนต้องนี้ป้อนให้มันนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่หิวอ่ะโอ้ยกูรำคาญในหานี่วะมึงจะเดินทำไมนักหนาไปเลยฮะ ยิงยาสลบแม่งเลย นานแค่ไหนวะกว่ามันจะขึ้นมันไม่ขึ้นแล้ววะดูดิมันไม่กินเนื้อเหรอไอตัวนี้มันกินแล้ววะมันยังไม่หิวต้องรอมันหิวจะต้องตัดไม้ไว้เผลอๆเราอาจจะอยู่ข้ามคืนเลยก็ได้กว่ามันจะกินเต็ม จำเป็นที่จะต้องค้าไปไม้นี่ไว้ก่อนหาฟินกับหิน ทุบเอาก็ได้ โอเค มันไม่กินเลยวะทำไมอะ ทำไมยานอนหลับมันลดเร็วจังวะ มันจะพอไหมเนี่ยมันลดเร็วเกินวะ กลัวไม่พอวะต้องเก็บเบอร์รี่สีม่วงมาเผื่อไว้เผื่อไว้เอ้ยมันกินแล้วเหรอ เหมือนมันจะกินนะนี่ไงโอ้โหขึ้นเร็วอยู่นี่วะ คำเดียวครึ่งหลอดโอเคน่าจะพอแหละแต่ไอ้ทีเล็กเนี่ยไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะไม่รู้มีป่ะทีเล็กเนี่ยต้องรอดู ต้องขี่ตัวนี้แหละไปตามหาต้องไปคราฟอานให้มันด้วยกินนะว่าเพื่อนเร็วๆหน่อยนายจะได้ตื่นไงเบอร์รี่ไปกินก่อนได้จะได้ไม่เปลือง ต้องรอมากินอีกประมาณ2คำอ่ะถึงจะเต็มเฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่งป่ะไม่ดีกว่าตัวเดียวพอแล้วคนก็หิวเหมือนกันนะเฮ้ยคนก็กินเหมือนกัน เนี่ยมันกินแล้วมันกินแล้วโอ้อีกคำเดียวคำเดียวมันแค่เวล3เองฮะไอตัวนี้แต่ไม่เป็นไรเราไว้แค่บินอย่างเดียว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ my god ได้แล้วตั้งชื่ออะไรดีตั้งชื่อว่า Snow ถามมา Snow เฮ้ยเราต้องใช้คำสั่งให้มันตามเรานี่ไง follow ใช่ไหมตามมา โอ้สุดยอดไปเลยกลับบ้านกันเราขี่มันยังไม่ได้นะต้องไปคราฟอานก่อนเฮ้ยบ้านเราฝั่งไหนวะลืมหายแล้วไงฝั่งนี้ละมั้งใช่ไหมนี่แหละนี่แหละจำได้ เข้ามาตัดไม้บ่อยเนี่ยต้นไม้แถวนี้ผมตัดหมดเลยนะเนี่ยตอนแรกมันมีเต็มเลยต้นไม้มียาวไปถึงตรงบ้านผมนั่นแหละผมตัดเรียบเลย ตัดมาสร้างบ้านเนี่ย ลงจอดลงจอด บิน ลงมาสิเออ แล้วถ้าจะสั่งมันหยุดต้องทำไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง หยุด เอออย่างนั้นอย่างนั้น ดูชื่อใหม่เออใช่ใช่ถูกต้องเราสามารถอัพเลเวลมันได้สิ่งที่ผมจะอัพอย่างแรกก็คืออาหารมันจะได้ไม่เปลืองนะเวลไหนโอ้เวล4แล้วสุดยอดเลยวะของเราก็อัพเหมือนกันอัพเลือดเรา อานมันต้องทำไงวะมันต้องใช้อะไรบ้างวะตัวผมแรกเราเมื่อกี้อันแรกมันคืออะไรวะเนี่ยต้องไปหาจากไหนอะชิบหายแล้วไงต้องไปหาจากไหนอะ ดูเสบียงเรากันนี่ป่ะนี่ไงเฮ้ยใช่หรือเปล่า เฮ้ยเออว่ะใช่ด้วยโอ้ได้แล้วได้ขี่แล้วขี่แล้วเอาไหนอะผู้ขาดหนังเดี๋ยวหนังใช้เยอะจังวะนี่ไง ได้แล้ว ว้าวใส่ไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บก่อนเราจะลองบินผมจะไปหา raptor ต่อไม่ใช่ raptor ดิ ทีเล็กทีเล็กทีเล็กไม่รู้มันต้องใช้เยอะขนาดไหนดิผมจะค้าไปเพิ่มแล้วกันเนื้อเน่ามารู้สึกว่าใช้เบอร์รี่เนี่ยมันจะไม่หิวนะเราจะรอนานฉะนั้นผมจะใช้เป็นไอ้นี่เลยแล้วกันเอาเนื้อเน่าใส่ลงไปนี่3 อัน เฮ้ยเนื้อเน่ามันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ วันนี้ไง ลากออกมา เอาไม่พอเบอร์รี่ไม่พอโอเคไม่เป็นไร ผมว่าทีเล็กมันตัวใหญ่มันต้องใช้เยอะแน่เลยวะ ผมจะเอาลูกดอกธนูไปเพิ่ม10อันไม่น่าพอไปสัก20อันเลยไปนี่เหลือ2อันเหลือไว้ทำไมวะเอาไปแม่งหมดเลยไปกัน snow snow นี่บินไงวะเนี่ย โอ้โหเฟี้ยวจัด เฮ้ยไม่ลงลงทำไมเอา กูจะให้มึงบินไอเวนบินไปแล้วทำไมมันบินไม่ได้เอาแล้วไง ไปกันดีกว่าอ๋อถ้ามันเหนื่อยมันจะลงเหรอวะ อัพ stamina แล้วกันมันจะเหนื่อยเร็วไปละ เอาอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยอีกแล้วยังไม่ได้ speed เลยนะเว้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยบินบิน อุ้ย เอาเวรแล้วไง เร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็วสิ บิน เออ เวนเกือบตายตัวอะไรไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละแถวนี้มันป่าเถื่อนดินี่มันลงอีกแล้วมันเป็นไรวะไดโนเสาร์กูเนี่ยฮะ ค่อยๆบินไปแล้วกันมันเหนื่อยมันเหนื่อย เฮ้ยนี่บ้าไอตัวใหญ่ๆนี่บ้า ไม่น่าใช่หางมันยังไม่ได้เป็นแบบนี้แต่แถวนี้มีแต่ไดโนเสาร์ดุๆว่ะ เฮ้ย นี่ไงใช่ไหมโอ้ไม่ใช่อีกแล้ว หายากหาเย็น โอเคตอนนี้ผมบินมาเจอบ้านเก่าเรานะบ้านเก่าของผมเองแหละ โอเคตอนนี้ผมก็บินมาถึงบ้านแล้วหาไม่เจอว่ะ ไม่รู้มันมีป่ะเนี่ยด่านเนี้ย ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เวล6แล้วเราบินไปแป๊บเดียวเวล6อ่ะ ตอนนี้ผมจะรอให้มันเช้าก่อนนะเราจะไปหาอีกรอบ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีว่ะจริงนะ ตอนนี้หาไม่เจอเลยวะงั้นก็คงไม่มีแล้วแหละจริงนะหาขนาดนี้ละ เฮ้ยทำไมตัวนี้ตัวใหญ่แปลกๆวะใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนจะเจอ raptor ว่ะ ด้านล่างเนี่ยดูดิมันตัวใหญ่อยู่นะใช่ raptor ไหมวะถ้าใช่นี่ก็ดีนะ เฮ้ย T-Rex นี่วะโอ้โอ้ my god สวัสดี T-Rex ใช่ไหมวะแต่ดูทรงน่าจะใช่นะเราต้องขึ้นไปยิงธนูไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี้ละถ้าอยู่ข้างล่างตายแน่นอนตอนนี้โอเคขอให้ยิงโดนแล้วกันดูดิมันไล่กัดเขาไม่มั่วเลยตัวเล็กอยู่นะแต่ไม่เป็นไร นัดแรกก็เบาแล้ว เฮ้ยไม่โดนเลยวะทำไมมาใช่ป่าวะหรือ raptor วะตรงนี้ยืนได้ดูดิมันกัดกับเขาแหลกเลยอะคิดว่าน่าจะใช่นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยเฮ้ย เนี่ยโดนโดนโดน โอเคสองนัดละ เฮ้ยลูกดอกธนูจะหมดแล้วอ่ะโอ้อะไรวะ ต้องกลับบ้านก่อนวะ ตอนนี้ผมลืมทางกลับบ้านวะ หายโคตรชิบหายอ่ะ แล้วก็มาเจอกับ airdrop อันนึง อุ้ย เฮ้ยอะไรวะโอ้ ตายตรงนี้อวสาน part นี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแถมยังพาไปตายด้วยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ที่นี่นะเดี๋ยวผมจะไปหามาแหละคิดว่ามันน่าจะมีนะไดโนเสาร์บินเนี่ยแต่ผมจะไปหามาอีกตัวหนึ่งหลังจากจบคลิปนี้วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ